ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง spoil แมนก็จะมาทำการ spoil มังงะกันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการ spoil มังงะเรื่อง Black Clover ปีศาจของแอสตาเป็นปีศาจชั้นต่ำจริงๆหรือไม่ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างงงนะสำหรับชาว Black Clover ที่ปีศาจเบอร์หนึ่งอันแสนน่าภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนโดนกล่าวหาว่าเป็นปีศาจชั้นต่ำซะนี่ถึงมันจะปากหมาไปหน่อยก็ตาม ซึ่งในคลิปนี้ผมไม่ได้มาฟันธงนะครับว่าปีศาจเบอร์หนึ่งมันเป็นปีศาจชั้นสูงหรือเป็นปีศาจชั้นต่ำแต่ผมจะมานำเสนอแนวคิดทั้งสองอย่างเลยว่าถ้าเกิดปีศาจเบอร์หนึ่งมันเป็นปีศาจชั้นต่ำจริงมันมีความเป็นไปได้ไหมและต้องทำอย่างไรถึงจะเรียกว่าปีศาจชั้นต่ำหรือถ้าเกิดว่าปีศาจเบอร์หนึ่งมันเป็นปีศาจชั้นสูงขึ้นมามันจะต้องเป็นอย่างไรถึงจะเรียกว่าปีศาจชั้นสูงมาเริ่มที่ต้นตอการทำให้ปีศาจเบอร์หนึ่งถูกเรียกว่าปีศาจชั้นต่ำกันก่อนเลยนะครับคือในตอนที่แอสตากำลังปะทะร่างกายกับ dante อย่างดุเดือดเลือดพล่านอยู่นั้น dante ได้มีการไปถามปีศาจที่สถิตอยู่กับตนเองซึ่งปีศาจตนนั้นมีชื่อว่าลูซิเฟอร์โดยถามว่าไอ้ปีศาจตัวที่ใช้แอนตี้เวทมนต์เนี่ยมาเป็นใครอะไรยังไงพอจะรู้จักบ้างหรือเปล่าทางด้านลูซิเฟอร์ที่โดนถามก็แบบไม่รู้จักไอ้ปีศาจตัวนี้เลยสักนิดถึงจะรู้ว่าพลังของปีศาจตนนั้นเป็นแอนตี้เวทมนต์ก็ตามลูซิเฟอร์ก็ยังไม่รู้จักอยู่ดีลูซิเฟอร์จึงได้บอกกับ dante ไปว่าไอ้ปีศาจตนที่มันใช้แอนตี้เวทมนต์นี้เนี่ยมันคงจะเป็นปีศาจชั้นต่ำละมั้งเมื่อเป็นแบบนี้ก็สามารถบอกได้อย่างหนึ่งครับว่าลูซิเฟอร์ยังไงยังไงมันก็ไม่รู้จักปีศาจเบอร์หนึ่งอย่างแน่นอนไอ้สิ่งที่พูดออกมามันก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นดังนั้นความเป็นจริงแล้วปีศาจเบอร์หนึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งปีศาจชั้นต่ำหรืออาจจะเป็นได้ทั้งปีศาจชั้นสูงเลยก็ได้แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าพวกปีศาจมีการแบ่งชนชั้นวรรณะกันจากอะไรตามข้อมูลที่มีปรากฏออกมาในปัจจุบันจากมังงะตอนที่ สองร้อยสี่สิบหก จะเห็นได้อย่างชัดเจนจากคำพูดของ dante ว่าพวกปีศาจเนี่ยมันก็แลดูจะมีการแบ่งชนชั้นกันอยู่เหมือนกันอย่างน้อยๆก็มีชนชั้นสูงกับชนชั้นต่ำแน่ๆล่ะครับและตอนนี้จากความคิดเห็นส่วนตัวของผมพวกปีศาจชั้นสูงน่าจะมีอยู่ทั้งหมดเพียงแค่สิบตนเท่านั้นถ้าอิงตาม Tree of Clifford หรือในภาษาไทยเนี่ยจะเรียกว่าต้นไม้ปีศาจซึ่งบน Tree of Clifford จะมีวงกลมๆทั้งหมดสิบวงซึ่งทั้งสิบวงนี้จะถูกเรียกว่า Clifford แต่ถ้าเกิดเรียกแยกเป็นวงๆจะถูกเรียกว่าคลิฟฟาแล้วก็จะมีปีศาจประจำวงต่างๆอยู่ทั้งหมดสิบวงนี้ซึ่งผมคาดว่าไอ้พวกปีศาจที่ประจำตำแหน่งอยู่ตามวงกลมๆสิบวงนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีศาจชั้นสูงนะครับแบบเป็นอีกระดับหนึ่งของพวกปีศาจทั่วๆไปอะนะเพราะจากข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตกล่าวว่า Tree of Clifford มันจะเป็นด้านตรงข้ามของ Tree of Life หรือในภาษาไทยเนี่ยจะเรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิตซึ่งก็จะมีวงกลมทั้งสิบวงอยู่เหมือนกันและวงกลมทั้งสิบวงนี้ของต้นไม้แห่งชีวิตจะถูกเรียกว่าเซฟิรอสถ้าเกิดเรียกแยกเป็นวงๆจะถูกเรียกว่าเซฟิล่าแล้วก็จะมีพวกเทวดาคอยปกปักรักษาอยู่ทั้งหมดสิบองค์ด้วยกันเช่นเดียวกับพวกปีศาจพอมาถึงตอนนี้ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเริ่มหัวร้อนแล้วว่าจะเล่าเรื่องพวกต้นไม้นี่ทำขี้เกลืออะไรวะตูมาฟังเรื่องปีศาจเบอร์หนึ่งนะเฟ้ยผมจะบอกแบบนี้ครับว่าไอ้เรื่องต้นไม้ต่างๆที่มาอยู่ในเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นแกนหลักเพียงอย่างเดียวของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้เพราะถ้าเกิดสังเกตดีๆจะพบว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นส่วนใหญ่ในเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับไอ้ต้นไม้ประมาณนี้ทั้งนั้นอย่างตอนที่พาโทลี่เด็กกระโปกได้ทำการใช้เวทมนต์ต้องห้ามจากแท่นศิลาและหินเวทมนต์ทั้งสิบเม็ดทำการจุติเอลฟ์ทั้งหมดขึ้นมา ถามว่าไอ้สัญลักษณ์วงกลมๆที่มันอยู่บนแท่นศิลาและรอให้เอาหินเวทมนต์ไปใส่เนี่ยมันเหมือนกับอะไรล่ะครับมันก็เหมือนกับสัญลักษณ์วงกลมบนไอ้ต้นไม้ทั้งสองต้นที่ได้กล่าวไปนั่นแหละในที่นี้ต้นไม้ของพวกเอลฟ์จะถูกเรียกว่า Tree of Life นั่นก็เลยหมายความว่าพวกเอลฟ์ที่เก่งๆที่มี ritch เป็นหัวหน้าแก๊งที่สิงสถิตกันอยู่ที่พระราชวังเงาเนี่ยเอลฟ์พวกนี้ก็คือเหล่าเทวดาทั้งสิบองค์ที่ทำหน้าที่ปกปักรักษาวงกลมเซฟิรอสนั่นเองเห็นไหมล่ะครับว่าไอ้เรื่องที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยบางเรื่องท่านผู้ชมบางท่านอาจจะผ่านหูผ่านตากันมาแล้วบ้างแต่แค่ตรงส่วนของเนื้อเรื่องมันไม่ได้เน้นหนักอะไรขนาดนั้นซึ่งตรงจุดนี้ของพวกเอลฟ์มันจึงสามารถใช้เป็นข้อเปรียบเทียบกับพวกปีศาจได้ว่าขณะพวกเอลฟ์ยังมีการแบ่งระดับความเก่งกาจกันเลยเอลฟ์ทั้งสิบคนที่เก่งๆที่นำโดย ritch น่าจะเรียกตัวเองว่าอัครสาวกแห่งเซฟิล่าละมั้งครับถ้าเกิดจะไม่ผิดนะดังนั้นมันจึงหมายความว่าการที่จะมีพวกปีศาจเก่งๆอยู่ประมาณสิบตนแล้วก็มีหัวหน้าแก๊งแบบที่ ritch เป็นเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรดีไม่ดีอาจจะมีชื่อกลุ่มว่าอัครสาวกแห่งคลิฟฟาก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่งไอ้เรื่องต้นไม้ปีศาจหรือว่า Tree of Clifford จะปรากฏอยู่ในคลิปนี้เพื่อใช้ในการกล่าวถึงค่อนข้างเยอะผมจึงต้องทำการอธิบายไว้ก่อนว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยผมว่าได้งงกันอย่างแน่นอนถึงมันจะแลดูนอกเรื่องไปเยอะมากเลยก็ตามทีนี้เราก็ได้เวลาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันแล้วนะโดยมาเริ่มวิเคราะห์ในส่วนที่ปีศาจเบอร์หนึ่งเป็นปีศาจชั้นต่ำกันก่อนเลยจากข้อมูลของต้นไม้ปีศาจหรือ Tree of Clifford ที่ได้กล่าวไปข้างต้นมันแสดงออกมาอย่างชัดเจนมากว่าจะมีปีศาจชั้นสูงอยู่ได้เพียงแค่สิบตนเท่านั้นดังนั้นการที่ปีศาจเบอร์หนึ่งจะเป็นปีศาจชั้นต่ำมันเป็นเรื่องที่แปลกไหมผมก็ว่าไม่นะเพราะว่าจำนวนปีศาจที่อยู่กันที่โลกดินแดนแห่งความตายหรือที่อีกโลกนึงเนี่ยมันก็มีจำนวนมากมายมหาศาลมากก็คล้ายๆกับพวกมนุษย์ที่อยู่บนโลกของพวก asta นั่นแหละครับแต่เพียงแค่เป็นปีศาจเท่านั้นปีศาจเบอร์หนึ่งอาจจะเป็นเพียงแค่ปีศาจธรรมดาธรรมดาก็ได้ใครจะรู้ถูกไหมเพราะถ้าเกิดอิงตามพวก Dark Triad จะพบว่าคนพวกนี้จะมีพวกปีศาจสถิตอยู่กันคนละตนเลยแต่เพียงแค่ปีศาจที่สถิตอยู่นั้นเป็นปีศาจธรรมดาธรรมดาไม่ได้เป็นปีศาจชั้นสูงแบบพวกผู้นำของพวก Dark Triad ทั้งสามคนซึ่งก็คือ dante vanica และก็ zeno เห็นไหมว่าปีศาจของคนอื่นๆใน Dark Triad ก็เป็นปีศาจธรรมดาธรรมดาหรืออาจจะเป็นปีศาจชั้นต่ำกันทั้งนั้นและพอพูดไปถึงเรื่องพลังอย่างแอนตี้เวทมนต์ของปีศาจเบอร์หนึ่งมันก็โคตรโหดโคตรอันตรายถูกต้องไหมล่ะครับแต่ถ้าเกิดที่โลกดินแดนแห่งความตายคล้ายๆกับโลกของพวก asta มันก็อาจจะมีพวกที่เหมือนกับจะมีพวกพลังเวทโหดๆแต่ไม่สามารถหาวิธีใช้ที่มันเหมาะกับตนเองได้อยู่เหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นลาดอสจากอาณาจักรไดมอนด์ที่เป็นคู่ต่อสู้ของ asta ร่างปีศาจในภาคป่าแม่มดคือคนคนนี้มีเวทมนต์ที่ไร้ธาตุนะครับไอตอนแรกที่ผมได้ยินนี่คือแบบเย็ดเข้โคตรเท่พลังเวทไร้ธาตุแบบนี้มันต้องเป็นคนโหดๆแน่เลยอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยแบบพลังเวทของลาดอสมันเป็นไร้ธาตุเว้ยมันก็ไม่มีทางแพ้ทางเวทของใครเลยดิเพราะเป็นพลังเวทไร้ธาตุแต่พอเอาเข้าจริงลาดอสมันไม่สามารถใช้พลังเวทไร้ธาตุของตนเองเนี่ยให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาได้เลยก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จะมีพลังเวทที่ไม่แพ้ทางใครสิ่งที่ทำได้จริงๆจากพลังเวทไร้ธาตุที่ลาดอสสามารถทำได้ก็แค่เอามาทำเป็นพลังเวทด้านเสริมพลังกายให้กับตนเองเท่านั้นจนสุดท้ายก็ได้มอริติดตั้งหินนักเวทให้ถึงได้มีความโหดร้ายขึ้นมาเนื่องจากสามารถดูดเวทมนต์ของคนอื่นมาได้นั่นเองดังนั้นมันจึงหมายความว่าจากในเคสนี้ของลาดอสถึงจะมีพลังเวทที่ดูดี ดูโหดสักแค่ไหนแต่ถ้าไม่สามารถใช้งานได้มันก็เท่านั้นครับซึ่งปีศาจเบอร์หนึ่งมันอาจจะมีความคล้ายคลึงกับลาดอสก็ได้แบบว่าถึงที่โลกดินแดนแห่งความตายตนเองจะมีแอนตี้เวทมนต์อยู่แล้วก็ตามก็อาจจะไม่สามารถดึงมันออกมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจนวันหนึ่งอาจบังเอิญโดนอัญเชิญไปให้อยู่กับ asta แล้วก็พบว่าไอเด็กคนนี้มันสามารถใช้พลังของเราได้ดีกว่าแถมยังมี grimoire ห้าแฉกที่แสนโกงที่ภายใน grimoire ก็ยังมีดาบที่มีความสามารถเทพๆรอให้ไปฟาร์มอีกมากมายอารมณ์ประมาณว่าได้มาจับคู่กับ asta แล้วมันกลายเป็นสิ่งที่โกงไปอะครับสำหรับปีศาจเบอร์หนึ่งเพราะถ้าเกิดอาจารย์ทาบะตะยูกิแกมาในคอนเซปต์แบบสิ่งที่ธรรมดาธรรมดาบวกกับสิ่งธรรมดาแล้วกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นี่ผมก็ว่ามันก็ดูเจ๋งดีเท่ดีนะครับแบบว่า asta เป็นมนุษย์ที่ไร้พลังเวทเป็นคนธรรมดาบวกกับปีศาจเบอร์หนึ่งที่ไม่สามารถใช้พลังความสามารถของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งก็คือเป็นปีศาจธรรมดาแต่ถึงพวกเขาจะเป็นสิ่งที่ธรรมดาธรรมดาพวกเขาก็สามารถกอบกู้โลกทั้งสองแห่งเอาไว้ได้ด้วยพลังแห่งมิตรภาพมันก็ดูเท่ดีถึงในปัจจุบันปีศาจเบอร์หนึ่งมันจะต้องการยึดร่าง asta เช้ากลางวันเย็นสามเวลาหลังอาหารยกเว้นเวลาที่ปีศาจเบอร์หนึ่งมันหัวร้อนก็ตามแต่ก็นะในอนาคตยังไงยังไงผมก็ว่ามันสองคนต้องดีกันได้อย่างแน่นอนและอีกกรณีหนึ่งที่ทำให้ปีศาจเบอร์หนึ่งกลายเป็นปีศาจชั้นต่ำก็คือพลังของตนเองเนี่ยมีความอันตรายมากมายเกินไปครับประมาณว่าควบคุมพลังแอนตี้เวทมนต์ของตนเองไม่ได้อะไรทำนองนั้นเลยรักสันโดษชอบอยู่คนเดียวมากกว่าลองนึกสภาพที่ปีศาจเบอร์หนึ่งมันไม่สามารถเข้าสังคมกับปีศาจตนอื่นได้ดูสิครับว่ามันจะเป็นอย่างไรคือถ้าเกิดให้พลังแอนตี้เวทมนต์ใช้งานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพผมว่ามันยังดีสักกว่าพลังแอนตี้เวทมนต์ที่ไม่สามารถควบคุมได้นะเพราะขึ้นชื่อว่าพลังแอนตี้เวทมนต์พอได้ไปสัมผัสกับเวทมนต์อะไรเวทมนต์นั้นก็ต้องถูกทำลายจนหมดสิ้นน่าจะไม่เว้นแม้แต่พลังเวทหรือมานาในร่างกายของผู้อื่นมันถึงได้เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมปีศาจเบอร์หนึ่งถึงไม่มีใครรู้จักเลยทั้งชื่อทั้งประวัติทั้งความเป็นมาต่างๆถ้าเกิดไม่เคยสู้ด้วยไม่เคยปะทะร่างกายกันเลยเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันมีพลังแอนตี้เวทมนต์แบบนี้อยู่บนโลกนี้ด้วยมันถึงเป็นซีนเอกลักษณ์ประจำเรื่องนี้ไงครับอารมณ์ประมาณว่าแบบเหวออะว่าแบบมีพลังแอนตี้เวทมนต์อยู่บนโลกนี้ด้วยเหรอวะอะไรทำนองนั้นและเมื่อไม่ค่อยได้แสดงฝีมือหรือไม่เคยอยู่ร่วมกับใครในสังคมเลยปีศาจเบอร์หนึ่งจึงโดนจัดอยู่ในกลุ่มปีศาจชั้นต่ำมันก็เลยมีโอกาสเป็นไปได้และนี่ก็คือความจินตนาการอันล้นเหลือล้ำเลิศของผมในการคิดเรื่องปีศาจเบอร์หนึ่งในส่วนของการเป็นปีศาจชั้นต่ำนะครับจะเห็นได้ว่าแนวความคิดเหล่านี้ของผมมีทั้งเรื่องที่ว่าจริงๆแล้วที่โลกดินแดนแห่งความตายมันมีพวกปีศาจอยู่เยอะมากๆมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ปีศาจเบอร์หนึ่งจะเป็นเพียงแค่ปีศาจชั้นต่ำหรืออาจจะเป็นเรื่องที่หาวิธีใช้พลังเวทของตนเองให้มีประสิทธิภาพไม่ได้จนต้องโดนกล่าวหาว่าเป็นพวกปีศาจกากๆเป็นปีศาจชั้นต่ำหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องที่ปีศาจเบอร์หนึ่งควบคุมพลังแอนตี้เวทมนต์ของตนเองไม่ได้จนต้องปลีกวิเวกไปอยู่อย่างโดดเดี่ยวจนสุดท้ายก็ไม่มีปีศาจตนไหนเลยที่จำอะไรเกี่ยวกับปีศาจเบอร์หนึ่งตัวนี้ได้ก็เลยโดนจัดให้อยู่ในแก๊งปีศาจชั้นต่ำไปอีกเนื่องมาจากว่าไม่มีผลงานอะไรเลยนั่นเอง ต่อมาจะเป็นการวิเคราะห์ในส่วนที่ปีศาจเบอร์หนึ่งมันเป็นปีศาจชั้นสูงนะครับคือจะเห็นได้ว่าไอตอนแนวความคิดของผมที่ว่าปีศาจเบอร์หนึ่งเป็นปีศาจชั้นต่ำผมก็ว่ามันค่อนข้างน้ำเน่ามากเลยนะจนผมเนี่ยจะอ้วกแตกอยู่แล้วเนี่ยขนาดเป็นความคิดของผมเองนะผมจะบอกเลยว่าไอ้นิสัยส่วนตัวของปีศาจเบอร์หนึ่งเท่าที่ดูในอนิเมะหรือในมังงะจนมาถึงตอนนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นปีศาจที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากมีความปากหมาในระดับเวลตันมีความเกรียนที่เกรียนพอๆกับยามิเลยทีเดียวเพราะจะเห็นได้ว่าเมื่อใดก็ตามที่ asta แพ้คู่ต่อสู้ปีศาจเบอร์หนึ่งมันจะพูดทำนองว่าถ้าเกิดตัวมันเนี่ยออกไปสู้เองยังไงยังไงก็ไม่มีทางแพ้แน่อย่างในตอนที่ asta โดนลาดอสร่างภูตเล่นงานจนเกือบตายมันจึงเป็นผลให้ asta ได้ไปเจอกับปีศาจเบอร์หนึ่งเป็นครั้งแรกซึ่งในตอนนั้นปีศาจเบอร์หนึ่งมันก็บอกกับ asta ว่าถ้าเกิดยอมให้มันใช้ร่างกายหรือว่าให้มันยึดร่างเนี่ยก็จะสามารถเอาชนะลาดอสร่างภูตได้อย่างแน่นอนหรืออาจจะเป็นเมื่อเร็วๆนี้มันก็มีอะไรทำนองนี้เหมือนกันในตอนที่ asta โดน dante รัวหมัดใส่จนเมาหมัดและหลับไป asta ก็ได้ไปเจอกับปีศาจเบอร์หนึ่งเป็นครั้งที่สองซึ่งในตอนนั้นปีศาจเบอร์หนึ่งมันมีความหัวร้อนมากแบบร้อนจัดๆเลยแบบโกรธ dante มากที่อัด asta ตอนใช้ร่างปีศาจมันก็เหมือนเหมือนกับว่าปีศาจเบอร์หนึ่งโดน dante ตบทางอ้อมนั่นแหละครับเพราะพลังของ asta ร่างปีศาจมันก็คือพลังของปีศาจเบอร์หนึ่งอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดออกไปสู้เองได้นี่ปีศาจเบอร์หนึ่งมันออกไปสู้เองแล้วครับเรียกได้ว่ามีความไม่ยอมแพ้อยู่กับตัวเหมือน asta ไม่มีผิดเลยซึ่งทั้งสองเหตุการณ์นี้ที่ได้กล่าวไปตอนที่ปีศาจเบอร์หนึ่งมันปรากฏตัวออกมามันค่อนข้างบ่งบอกออกมาอย่างชัดเจนมากว่าปีศาจเบอร์หนึ่งมันไม่ใช่ปีศาจชั้นต่ำแบบในแนวคิดที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้เลยสักนิดคือทั้งนิสัยและความมั่นใจมั่นหน้าที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมว่าถ้าเกิดออกไปสู้เองแล้วก็ยังไงยังไงก็ไม่มีทางแพ้แน่มันจึงมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่ปีศาจเบอร์หนึ่งมันจะเป็นปีศาจชั้นสูงเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่ามันมีความมั่นใจมั่นหน้าเกินไปนี่แหละคือไอ้พวกความมั่นใจที่ปีศาจเบอร์หนึ่งมันมีมันเป็นการแสดงออกมาว่าปีศาจเบอร์หนึ่งสามารถควบคุมแอนตี้เวทมนต์และใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวอารมณ์แบบว่าใส่เดี่ยวได้หมดนะครับถึงได้มั่นใจมากว่าจะชนะเวลาที่จะต้องออกไปต่อสู้กับใครก็ตามเพราะพลังแอนตี้เวทมนต์ขั้นสูงสุดที่ผมคิดเอาไว้เนี่ยผมว่ามันเป็นความสามารถแบบเป็นวงกว้างหรือที่เรียกว่า Area of Effect คือจะทำการกระจายแอนตี้เวทมนต์ออกไปทำลายเวทมนต์ของฝ่ายตรงข้ามให้หายไปเลยโดยที่ตัวเองนั้นน่ะยืนอยู่เฉยๆหรือไม่ก็อาจจะเป็นการสร้างโดมแอนตี้เวทมนต์ขึ้นมาคือตรงบริเวณที่โดนโดมนี้ครอบเอาไว้สิ่งต่างๆที่อยู่ในโดมจะไม่สามารถใช้พลังเวทใดๆได้อารมณ์ผมแบบว่ายังไงยังไงถ้าเกิดปีศาจเบอร์หนึ่งมันเป็น pro player ด้านการใช้แอนตี้เวทมนต์จริงๆมันก็น่าจะทำได้แบบที่ผมคิดเอาไว้ได้อย่างแน่นอนและถ้าเกิดปีศาจเบอร์หนึ่งมันมีความสามารถถึงขั้นนี้อย่าว่าแต่แค่เป็นปีศาจชั้นสูงเลยครับยึดครองโลกของพวก asta และโลกดินแดนแห่งความตายมันก็สามารถทำได้ไม่ยากเลยแต่ที่มันขัดขาดตรงส่วนนี้ก็คือถ้าเกิดปีศาจเบอร์หนึ่งมันเป็นปีศาจชั้นสูงทำไมลูซิเฟอร์ถึงไม่รู้จักกันล่ะเพราะถ้าเกิดปีศาจเบอร์หนึ่งกับลูซิเฟอร์อยู่ในแก๊งสิบปีศาจของ Tree of Clifford มันก็ต้องรู้จักกันถูกไหมล่ะครับขนาดลูซิเฟอร์ยังรู้จักซาเกตหรือว่าปีศาจเบอร์สองเลยมันจึงน่าแปลกมากทั้งๆที่พลังของปีศาจเบอร์หนึ่งมันออกจะเด่นซะขนาดนั้นซึ่งตรงจุดนี้ผมคิดออกมาได้นิดหน่อยนะครับว่าทำไมถึงไม่มีปีศาจตนไหนเลยรู้จักปีศาจเบอร์หนึ่งของ asta ก็แบบว่าจากข้อมูลที่มีในตอนนี้ถ้าเกิดพิจารณาให้ดีๆปีศาจส่วนใหญ่ที่เคยปะทะกับ asta มาเนี่ยพวกปีศาจมันรู้แค่ว่า asta มีพลังแอนตี้เวทมนต์และพลังแอนตี้เวทมนต์มันก็มาจากปีศาจเบอร์หนึ่งถูกไหมล่ะครับแบบนี้มันจึงหมายความว่าพวกปีศาจเหล่านั้นไม่เคยได้พบหน้าค่าตากับปีศาจเบอร์หนึ่งของ asta เลยแม้แต่ครั้งเดียวอย่างมากก็แค่ได้เห็นในสภาพดวงวิญญาณเท่านั้นและเมื่อเห็นก็แต่พลังแบบนี้มันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่ปีศาจเบอร์หนึ่งอาจจะมีพลังเวทสองรูปแบบในปีศาจตนเดียวก็อาจจะเป็นในกรณีที่ว่าเมื่ออยู่ที่โลกดินแดนแห่งความตายจะมีความสามารถในการใช้เวทมนต์อีกแบบหนึ่งพอมาอยู่ที่โลกของพวก asta ก็จะมีความสามารถในการใช้เวทมนต์อีกแบบหนึ่งอารมณ์แบบพอไปอยู่ที่อื่นพลังเวทมนต์ก็จะถูกเปลี่ยนให้เหมาะสมกับโลกนั้นๆมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไม่มีปีศาจตนไหนรู้จักกับปีศาจเบอร์หนึ่งเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าปีศาจตนอื่นๆจำพลังเวทของปีศาจเบอร์หนึ่งไม่ได้เนื่องจากพลังเวทของปีศาจเบอร์หนึ่งมันเปลี่ยนไปนั่นเองก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวคิดที่ว่าปีศาจเบอร์หนึ่งมันเป็นปีศาจชั้นสูงก็คือตาม step ของคนโหดคนเทพนั่นแหละทำอะไรก็ดูโหดดูเทพไปซะหมดเลยก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความสำหรับแนวคิดของผมทั้งเรื่องที่ปีศาจเบอร์หนึ่งมันเป็นปีศาจชั้นต่ำหรือเรื่องที่ปีศาจเบอร์หนึ่งมันเป็นปีศาจชั้นสูงและเรื่องลำดับชนชั้นของพวกปีศาจข้อมูลส่วนใหญ่มาจากการวิเคราะห์ Tree of Clifford ทั้งสิ้นนะมันก็เลยอาจจะดูเหมือนพวกปีศาจจะมีอยู่แค่เพียงสองชนชั้นเท่านั้นเพราะในตอนนี้ข้อมูลมันก็มีอยู่เพียงเท่านี้ผมจึงคิดได้เท่านี้แหละครับเพราะไม่อยากออกทะเลไปมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวหาทางกลับไม่ถูกและผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นเองเนื้อเรื่องต่างๆมันยังไม่ได้มีการเฉลยออกมานะว่าปีศาจเบอร์หนึ่งมันเป็นปีศาจชั้นสูงหรือว่าเป็นปีศาจชั้นต่ำดังนั้นโปรดควรใช้จักรยานในการรับชมและชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วแล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าปีศาจเบอร์หนึ่งมันเป็นปีศาจชั้นสูงหรือว่าเป็นปีศาจชั้นต่ำก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ผมก็อยากจะทราบแนวคิดของท่านผู้ชมทุกท่านเหมือนกันแล้วก็ขอความกรุณาแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหากันเจอได้ไม่ยากอีกด้วยและถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย